สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เล่าไปเรื่อยนะครับวันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับของรัฐบาลนะครับนะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งรอบแรกเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับนะมันลงทะเบียนครบไปแล้วนะครับนะนั่นก็คือสิบล้านสิทธิ์นะครับนะก็คือคนใช้สิบล้านคนนะครับนะ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงโครงการคนละครึ่งรอบที่สองนะครับเนื่องจากรัฐบาลก็คงจะเห็นว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันได้รับผลตอบแทนดีมากนะครับนะนั่นก็คือประชาชนนะครับนะออกมาใช้จ่ายกันนะครับนะผู้คนก็ตื่นตัวนะครับนะใช้สิทธิ์กันนะครับ ร้านค้าร้านขายเนี่ยก็ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยนะครับนะ รัฐบาลก็คงเล็งเห็นตรงนี้นะครับก็เลยเปิดโครงการคนละครึ่งรอบที่สองนะครับ นะโครงการคนละครึ่งรอบที่สองนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่สิบหกธันวาคมนะครับเตรียมตัวกันเลยนะครับสำหรับใครที่รอลงโครงการคนละครึ่งอยู่นะครับนะสำหรับรอบที่สองนะครับเขาก็จะอนุมัติให้ วงเงินทั้งหมดนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับนะใช้ได้จนถึงเดือนมีนาคมนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็คือปีหน้าเลยนะครับ นะสำหรับคนที่ได้ในรอบแรกนะครับนะเขาก็จะเพิ่มให้อีกนะครับนะ เพิ่มให้อีกห้าร้อยนะครับนะสำหรับคนที่ได้ในรอบแรกนะครับก็จะเป็น สามพันห้าร้อย นะครับเท่ากับคนที่ได้ในรอบที่สองนะครับในรอบแรกเนี่ยนะครับนะถ้าใครเป็นคนที่สมัครโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะเข้าใจว่า นะครับเขามีกำหนดให้ใช้ถึงเดือนธันวาคมนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาได้เปลี่ยนกฎกติกาใหม่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยเขาข้อคงคิดว่าจะมีแค่สิบล้านคนนะครับนะ ที่ได้ใช้นะครับปรากฏว่ากระแสมันตอบรับดีนะครับแม่ค้าแม่ขายออกมานะครับชัยโลชัยโยโห่ร้องกันนะครับว่า นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ดีมากนะครับเพราะว่ามันมันเป็นร้านค้าขนาดเล็กนะครับนะร้านลูกชงลูกชิ้นร้านกงร้านข้าวอะไรก็ลงทะเบียนได้หมดนะครับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ลงทะเบียนได้นะครับมันก็เลยกลายเป็น นะความนิยมนะครับนะตื่นตัวกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับเราเดินไป ตรงไหนนะครับเราก็จะเห็นป้ายคนละครึ่งนะครับติดตามร้านอาหารร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม สวัสดีครับผม เราเราเดินไปตรงไหนนะครับเราก็จะเห็นนะครับนะป้ายคนละครึ่งติดตามร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับนะ รัฐบาลนะครับเขาก็เลยกำหนดว่านะครับสำหรับคนที่ได้รอบแรกนะครับคนที่ใช้หมดไปแล้วก็รอวันที่หนึ่งมกรานะครับเขาจะโอนให้อีกห้าร้อยนะครับสำหรับคนที่ใช้ยังไม่หมดนะครับไม่จำเป็นต้องรีบใช้แล้วครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับรอบแรกคนได้ก็รีบใช้ใหญ่เลยนะครับกลัวใช้ไม่ทันนะครับปรากฏว่าตอนนี้นะครับรัฐบาลบอกว่าอยู่กันยาวๆไปจนถึงเดือนมีนาคมนะครับหมดสิทธิ์พร้อมกันไปเลยนะครับนี่ก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับของรัฐบาลนะครับเตรียมตัวนะครับใครที่อยากได้โครงการนี้ก็รอลงทะเบียนวันที่สิบหก ธันวาคมนะครับผม แล้วทีนี้นะครับหลายคนนะครับเวลาลงทะเบียนก็มักจะมีข้อกังวลว่าเอ๊ะเราต้องไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมนะครับส่วนมากปัญหานี้จะถามกันบ่อยมากนะครับคนที่ลงทะเบียนนะครับเราจำเป็นต้องไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมก็บอกเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับผมเพียงแต่เราโหลดแอปเป๋าตังนะครับพิมพ์คำว่าเป๋าตังใน Play Store นะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็โหลดไปนะครับโหลดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะยืนยันนะครับนะล็อกอินโดยใช้นะครับนะ นะเลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับนะที่เรา สมัครนะครับนะ กับโครงการคนละครึ่งนั่นแหละครับนะเวลาเราสมัครโครงการคนละครึ่งเขาก็จะให้กรอกบัตรประชาชนเลขเบอร์โทรศัพท์นั่นนี่นู่นนะครับเวลาเราล็อกอินกับกระเป๋าตังเนี่ยนะหรือว่าแอปเป๋าตังเนี่ยเราก็ใช้ระบบเดียวกันนั่นแหละครับนะพอเราล็อกอินเสร็จนะครับมันจะมีขั้นตอนหนึ่งก็คือการสแกนใบหน้านะครับสำหรับการสแกนใบหน้านี่มันก็ยากเย็นพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะบางคนก็สแกนได้บางคนก็สแกนไม่ได้นะครับสำหรับคนที่สแกนได้ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่สแกนไม่ได้นะครับเนื่องจากใบหน้าเปลี่ยนไปทรงผมเปลี่ยนไปนะครับนะเพราะว่ามันยืนยันด้วยบัตรประชาชนไงครับนะหน้าก็ต้องตรงกับบัตรประชาชนนะครับระบบ เอ ไอ หรือระบบ นะครับนะ อัจฉริยะเนี่ยนะครับมันก็อาจจะคำนวณผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับนะวิธีง่ายๆครับนะเดินถือโทรศัพท์กับบัตรประชาชนไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับผม นะตามหงตามห้างก็ว่ากันไปนะครับนะบอกเขาว่านะครับมาติดต่อนะครับลงทะเบียนนะครับ นะมาติดต่อนะครับนะลงทะเบียนคนละครึ่งมาติดต่อสแกนใบหน้านะครับมาติดต่อผูกบัญชีกับแอปก็ว่ากันไปนะครับธนาเจ้าหน้าที่เขาก็จะเข้าใจนะครับนะแล้วเขาก็จะทำการนะครับนะผูกบัญชีกับแอปเราเสร็จแล้วนะครับเมื่อผูกบัญชีเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าไปใน G Wallet นะครับมันจะขึ้นมาอยู่ ห้าหก ช่องนะครับ นะมีตั้งแต่นี่กยศยัน G Wallet นะครับนะ เราก็เข้าไปใน คำว่า G Wallet นะครับมันก็จะขึ้น Wallet ของเรานะครับเราก็เติมเงินเข้าไปใน Wallet นะครับคำถามต่อมานะครับถามว่าเราจำเป็นต้องเติมเงินจนครบจำนวน สามพัน บาททีเดียวไหมไม่จำเป็นนะครับเราเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ความประสงค์ของเรานะครับเวลาใช้นะครับนะ รัฐบาลเขาจะให้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนะวันละหนึ่งร้อยห้าสิบของเราก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ใช้ไปเป็นวันละสามร้อยนะครับนะถ้าเราจะใช้สิทธิ์จนครบก็สามร้อยนะครับนะแต่ถ้าเราใช้สิทธิ์ไม่ครบนะครับสมมุติว่าวันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวหมดแค่ร้อยหนึ่งนะครับนะ นะรัฐบาลถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวหมดร้อยหนึ่งเราสแกนจ่ายร้อยหนึ่งรัฐบาลออกให้ห้าสิบเราออกห้าสิบนะครับดังนั้นของรัฐบาลก็จะเหลือสิทธิ์ในวันนี้อีกร้อยหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ใช้นะครับสิทธิ์เนี้ยมันก็จะกลับคืนไปนะครับนะกลับคืนไปเป็นยอดเงินเดิมนะครับนะอย่างเช่นนะครับนะเรามียอดเงินเต็ม สามพัน บาทนะครับวันนี้เราใช้ไปห้าสิบบาทนะครับนะนะพรุ่งนี้นะยอดเงินเต็มมันก็จะเหลือ เก้าพันห้าร้อย บาทไอ้ เก้าพัน ไอ้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะแล้วมันก็จะดึงออกมาหนึ่งร้อยห้าสิบไว้ในวันต่อไปนะครับมันจะเป็นระบบนี้นะครับนั่นก็คือใช้ไม่หมดไม่เป็นไรครับนะยอดเงินก็จะกลับเข้าไปนะครับนะมันจะเป็นระบบนะหมุนเวียนนะครับนะยอดเงินเหลือเท่าไหร่มันก็จะกลับเข้าไปเราใช้สี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยก็ว่ากันไปนะครับนะทีนี้ในกรณีที่เราจ่ายเกินนะครับหรือว่าเราสแกนเกินเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับสมมุติเราไปซื้อของสี่ร้อยนะครับรัฐบาลให้หนึ่งร้อยห้าสิบนะเราใส่ไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบมันเป็นสามร้อยนะครับแล้วแม่ค้าบอกว่าเฮ้ยซื้อของเกินสี่ร้อยว่ะซื้อของสี่ร้อยคุณทำไงครับถ้าเรามีเงินใน G Wallet นะครับนะของเราเนี่ยนะครับนะ เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสมมุติว่าเรามีอยู่สักพันหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะสมมุติแม่ค้าจะสแกนจ่าย สี่ร้อยนะครับนะแม่ค้ากดไปเลยนะครับสแกนจ่ายสี่ร้อยนะครับนะมันจะทำยังไงครับมันก็จะหักเงินใน G Wallet เรานะครับนะเป็นเงินสดของเราไปนะครับนะถ้าในกรณีที่เราอยากจ่ายนะครับนะใน G Wallet เราไม่ต้อง แตกเงินสดเราไม่ต้องยุ่งยากนะครับนะเราก็ให้เขาคำนวณไปเลยนะให้เขากดจ่ายไปเลยสี่ร้อยนะครับนะสี่ร้อยปุ๊บนะรัฐบาลให้หนึ่งร้อยห้าสิบเราออกหนึ่งร้อยห้าสิบมันเป็นสามร้อยนะครับมันก็จะมาหักเงินใน G Wallet เราเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับนี่ก็คือการใช้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับ G Wallet ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับนะ นะไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีธนาคารนะครับนะย้ำอีกทีว่าไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีธนาคารนะครับนี่ก็เรื่องราวโดยสรุปของนะครับนะ โครงการคนละครึ่งนะครับก็มาสรุปให้ฟังนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังหากเพื่อนๆต้องการอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้นะครับนะ ก็สามารถสอบถามนะครับหรือว่าเมนถามมาได้นะครับเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะสงเคราะห์บุตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆนะครับขอบคุณมากครับผม หากผิดพลาดประการใดนะครับ ลืมลืมหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม